ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากที่เรามี Gmail เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาสร้าง Channel YouTube กันนะครับ อย่างแรกเลยเข้าไปที่ Play Store หรือว่า App Store นั่นเองนะครับ แล้วก็ search คำว่า YouTube จริงๆ คุณพิมพ์ U มันก็จะขึ้นแล้วล่ะนะครับ YouTube แล้วก็กดดาวน์โหลด แต่ว่าผมดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะงั้นผมกดเปิดได้เลย กดเปิด คราวนี้เนี่ย พอดีผมอัดวิดีโอไปแล้วผมลืมกดอัด เออ จริงๆแล้วถ้าเรากดมาในช่องของฉันนะครับ นะฮะ กดมานี่ตรงนี้ย้อนกลับมาก่อน มุมขวาบนนะครับ สีม่วงๆนี่เดี๋ยวผมวงไว้ให้ กดเข้าไปแล้วกดเข้าที่ช่องของฉัน มันจะให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อนามสกุลได้ หลายคนใช้วิธีตรงนี้ในการสร้าง Channel โดยการเปลี่ยนเป็นชื่อ Channel ซึ่งผมไม่แนะนำเลย เพราะมันไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ มันเป็นเหมือนบัตรประชาชนซะมากกว่า คุณควรที่จะเก็บตรงนี้เอาไว้ เพื่อที่จะเอาไว้เป็น Account ส่วนตัวนะครับ แล้วคุณเลือกที่จะสร้างช่องใหม่เพื่อสร้างรายได้ เหมือนการเปิดร้านคุณจะเปิดกี่ร้านก็ได้นะครับ แต่การเปิดร้านนะฮะหรือการสร้าง Channel ใหม่ในมือถือค่อนข้างที่จะยากนะครับ เราย้อนกลับมาก่อนนะครับ แล้วก็กดไปที่เจ้าคนตัวเดิมนะฮะแล้วก็เลือกไปล่างสุดครับ ความช่วยเหลือและความคิดเห็นนะเลือกไปตรงนี้และ search คำว่าสร้างช่องใหม่นะครับปั๊บมันจะขึ้นคำว่าสร้างช่องใหม่ขึ้นมา เรากดเข้าไปนะฮะสร้างช่องใหม่สร้างช่องส่วนตัวอ่ะอันนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ ให้เรามาที่หัวข้อด้านล่างนี้ สร้างช่องด้วยชื่อธุรกิจหรือชื่ออื่นๆอ่ะเห็นไหมมีคำว่าธุรกิจแล้วนะครับ เราสามารถที่จะสร้างรายได้ได้ตรงนี้นะครับ ให้ไปในหัวข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองรายการช่องของคุณปึ๊บนะครับ นี่ คราวนี้เนี่ยมันจะมีสร้างช่องขึ้นมา ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ <laughs> ผมมาทำไอเซียนตะลุยกินจุไปเมื่อกี้ดีแล้ว แต่ผมลืมอัดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองทำให้ดู กดสร้างช่องใหม่ปึ๊บนะครับ คุณก็เขียนชื่อที่คุณจะใช้นะอย่างเมื่อกี้เนี่ยผมใช้ว่าผมจะทำ Channel เป็นพาไปกิน ผมก็เลยสร้างชื่อ Channel เป็นภาษาไทย ง่ายๆเลยเซียนตะลุยกินจุนะครับ หรือคุณจะใช้ชื่อภาษาอังกฤษให้มันไวๆก็ได้นะครับ ใช้ได้หมดเลยภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับ ผมขออนุญาตไม่สร้างแล้วกันนะครับ เพราะผมผมสร้างไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ จริงๆมันก็คือกดเสร็จแล้วเสร็จเลยนะครับเซียนตะลุยกินจุนะฮะพอเราสร้างช่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาในแอปพลิเคชัน YouTube มันจะยังไม่เปลี่ยนเป็นช่องใหม่ให้ จะยังเป็นช่องเดิมอยู่ สิ่งที่เราต้องทำก็คือกดไปที่เดิมครับนะฮะแล้วก็สลับบัญชี แล้วก็เลือกนะครับ ช่องใหม่ที่คุณสร้างมานั่นเอง แต่ มันจะไม่สามารถนะครับในมือถือเนี่ยในแอปพลิเคชันมือถือจะไม่สามารถเปลี่ยนรูปได้ แต่เรามี trick ที่สามารถที่จะโกงมือถือได้ในการเปลี่ยนรูปเดี๋ยวไปดูวิธีกันครับเรามาดูวิธีการเปลี่ยนรูปภาพนะครับในช่อง Channel ของเราเราไม่สามารถทำได้ในแอปพลิเคชัน มันบังคับต้องทำในคอมพิวเตอร์เท่านั้นแล้วเราจะทำยังไงล่ะ ถ้าเราไม่มีคอมพิวเตอร์ ให้คุณกดเข้าไปที่ Google Chrome นะครับอันนี้คุณก็ไปโหลดได้ที่แอป Play Store App Store เหมือนเคย กดเข้าไปพอเข้ามาที่หน้า Google Chrome นะครับในหน้านี้นะครับให้กดไปที่ จุดสามจุดด้านล่างนะครับตรงนี้ กดไปปุ๊บเลื่อนไปด้านล่างครับขอเว็บไซต์สำหรับเดสก์ท็อป นะฮะนี่ จะเปลี่ยนให้โทรศัพท์ของคุณ กลายเป็นหน้าเว็บไซต์แบบคอมพิวเตอร์ผมขออนุญาตตะแคงจะได้เห็นภาพชัดๆแล้วกันแล้วผมก็จะ search YouTube อ่ะกดเข้าไปใน YouTube นะครับ เซียน ตะลุยกินจุเนี่ยเห็นไหมกดเข้าไปที่ช่องของฉันนะครับ อ่ะกดไปที่หน้าไอคอนคุณสามารถที่จะแก้ไขได้คุณก็กดแก้ไข อ่ะตรงนี้คุณก็อัปโหลดรูปภาพนะครับ กดอัปโหลดรูปภาพ ก็ถ้าคลังรูปภาพก็คือในโทรศัพท์มือถือของคุณคุณจะถ่ายภาพใหม่หรือถ่ายวิดีโอก็ได้นะครับหรือจะเลือกหาก็ได้ นะครับอ่าในตรงนี้ผมเลือกในคลังรูปภาพแล้วผมก็เลือกมาเป็นหน้าหมาน้อยของผมนะครับชื่อว่าเจ้าฉลามนั่นเองนะครับ อ่ะผมโหลดเสร็จแล้วนะครับ นะแล้วกดไปที่ปรับแต่งช่อง นะครับมันจะมีปก cover อยู่ปก cover ก็คือด้านบนนี้นะครับ เราควรที่จะใส่อะไรที่มันเข้า เกี่ยวกับช่องของเรา นะครับผมก็แก้ไขหน้าปกช่อง แล้วผมก็ เลือกจากอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของคุณนะครับก็คลังรูปภาพเหมือนเดิมนะฮะผมก็ไปเลือกมาเป็น อาหารนะครับผมไปเลือกเป็นเป็นอาหารภาพมันไม่สวยหน่อยนะผมรีบทำนะครับเท่านี้คุณก็จะได้เปลี่ยนทั้งรูปโปรไฟล์แล้วก็รูปปกหน้าช่องของคุณแล้วนะครับแล้วก็ปิดมันไปซะแล้วเรากลับไปที่แอปพลิเคชัน YouTube ดีกว่านะครับมันใช้ง่ายกว่ากันเยอะ เข้าไปที่ YouTube นะฮะ เราก็มาดูว่าเอ๊ะหน้าปกเปลี่ยนแล้ว รูปภาพเปลี่ยนหรือยังเนี่ยครับเปลี่ยนแล้วบางทีอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะ นะจัดระเบียบช่องของคุณนะครับจัดระเบียบช่องคุณนี่พอคุณมีคลิปวิดีโอเยอะๆคุณสามารถเลือกได้ว่าจะเอาอันไหนโชว์อันไหนอันไหนเก็บเป็น playlist หรือว่ายังไงนะครับเรามาดูข้างนอกกันก่อนนะครับว่า YouTube เนี่ย ไอคอนต่างๆทำอะไรบ้างนะครับหน้าแรกนะครับหน้าแรกก็คือเราเคยดูอะไรไว้นะครับ ความสนใจนั้นๆประเภทเดียวกันมันก็จะโผล่ขึ้นมาเป็น recommend ให้เราว่าเฮ้ยอันนี้คุณน่าจะสนใจนะนะครับมาแรงแถบที่สองมาแรงมาแรงคืออะไรมาแรงคือช่วงนี้คลิปนี้มีคนดูเยอะ กระแสต่างๆนะครับเราก็สามารถที่มาเลือกดูได้เอ๊ะช่วงนี้ลูกหลานเราดูอะไรอ่าวัยรุ่นเขาสนใจอะไรอยู่กดดูตรงนี้ได้นะครับการติดตามนะครับการติดตามเนี่ยก็จะแยกเป็นหมวดประเภทต่างๆนะครับเช่นครีเอเตอร์ดาวรุ่งนะหรือว่าจะเป็นเพลง นะครับหรือว่าจะเป็นตลกขำขัน ภาพยนตร์และความบันเทิงเกมนะครับความงามและแฟชั่นกีฬาอาหารเทคโนโลยีกีฬาอาหารสุขภาพข่าวและการเมืองอะไรอย่างนี้ กล่องจดหมายเป็นฟังก์ชันที่ผมใช้น้อยที่สุดเพราะว่าส่วนมากคนดู YouTube ไม่ค่อยส่งจดหมายหากันหรอก เขา เอาไว้ลงกับเอาไว้ดูมากกว่านะครับ ทางวิดีโอก็คือประวัติการเข้าชมคือคลิปวิดีโอที่เราเคยเข้าไปดูแล้ว การดาวน์โหลดคือฟังก์ชันของ mobile เนี่ยนะครับหรืออุปกรณ์เคลื่อนที่เนี่ยมันสามารถที่จะดาวน์โหลดบางคลิปลงมาได้ แต่ว่ามันก็จะมีเขาเรียกว่ามี ความจุที่กำหนดไม่ให้เกินนั้นนะครับเอาจริงๆก็ถ้ามีอินเทอร์เน็ตก็ไม่ต้องใช้หรอกนะครับแต่ถ้าเกิดจะไปที่ไหนแล้วไม่มีอินเทอร์เน็ตอยากโหลดเก็บไว้กลัวมันหายไปเอ้ยฉันชอบคลิปวิดีโอนี้ดีจังก็ก็โหลดได้นะครับคลิปวิดีโอของฉันก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่เออเราอัปโหลดลงไปนะครับนะ ไว้ดูภายหลังก็กดไว้ก่อนอันนี้น่าสนใจเดี๋ยวไว้ดูทีหลังนะครับวิดีโอที่ชอบนะฮะก็กดเอาไว้ได้นะครับว่าชอบวิดีโอนั้นๆ คราวนี้เวลาเราจะอัพวิดีโอเราจะอัพยังไงนะครับ เราไปที่หน้าหลักก่อนนะครับเห็นที่รูปเหมือนกล้องตรงนี้ไหมครับข้างแว่นขยายเรากดไปเลย ในตรงนี้ ผมเอาวิดีโอที่
นี่ครับนะฮะเราอยู่กับ ยังแฮปปี้ผมชอบ
ผมเอาวิดีโอที่ผมอัดที่งานอย่างแฮปปี้อันนี้ผมใช้แท็บเล็ตอัดนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ
ชื่อมากยังแฮปปี้ก็คือ อ่าคือยัง happy อยู่นะฮะ
คราวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า มัน ยาวไป มัน อยากแค่ให้ถึงตรงนี้พอผมจะทำไงผมก็สามารถที่จะเลื่อนได้ให้มันเริ่มตรงไหนเห็นไหม ผมเลื่อนได้ว่าจะให้เริ่มตรงไหนตอนแรกเนี่ยหรือว่ามันยาวไป เอาแค่นี้พอผมก็เลื่อนลดลงมาได้นะครับ อันที่สองแท็บที่สองคืออะไรนะครับแท็บที่สองก็คือฟิลเตอร์นะฮะนี่อย่างนี้เราเปลี่ยนเป็นวันวานเปลี่ยนเป็นป๊อปก็ง่ายๆก็คือเอาหน้าใสชอบสียังไง นะฮะอันนี้ผมชอบสีนี้แล้วกันผมเลือกอันนี้เลือกเป็น glow นะครับหรือรู้สึกว่ามันเงียบไป อ่ะใส่เพลงหน่อยเพิ่มเพลง มีเพลงอะไรบ้างให้ใส่นะครับประเภทและอารมณ์ อ่าเอาสดใส เอาสดใส ผมเอาเป็น ป๊อป อืมผมเอาเป็นป๊อป โอ้สดใสไปนะฮะเอาเป็นเอาเป็นป๊อป Lucky Day ดีกว่า อ่านี่เข้าท่าดีนะครับอ่ะกดบวกเข้าไปนะครับแล้วก็มาปรับหน่อยอันนี้คือ volume นะครับดังเบานะครับผมก็ปรับให้เบาหน่อยว่าผมอยากให้เป็นเพลง background เท่านั้นนะครับคราวนี้คลิปวิดีโอผมก็จะออกมาเป็นแบบนี้
นี่ครับนะฮะเราอยู่กับ ยังแฮปปี้ผมชอบชื่อมากยังแฮปปี้ก็คือ
เห็นไหมมีอะไรขึ้นละ
อ่า คือยัง happy อยู่นะฮะนี่นะครับ
อ่ะเพิ่มเสียงหน่อย อ่ะกำลังดี
นี่นอกจากที่สอนน้องๆแล้ววันนี้เป็นน้องๆมาสอนพี่ๆด้วยนะครับยังไงก็ ถ้า
ตรงนี้คลิปมันยาวเกินเพลงผมก็กดให้มันเล่นซ้ำก็ได้นะครับนะฮะเพลงมันก็จะเล่นซ้ำ
ใครสนใจ เรียกเซียนติไปสอนอะไรก็ติดต่อมาได้นะครับ
อ่ะนะฮะผมก็ โอเคแล้วล่ะโอเคแล้วล่ะถ้าไม่โอเคก็กลับไปเปลี่ยนได้นะครับผมโอเคแล้วผมก็กดถัดไปเลย นะครับชื่อนะครับ ชื่อ สอนพี่ๆ แหม ครับคำอธิบายนะครับ ยัง happy คำอธิบายก็ก็ตรงตัวครับคุณจะอธิบายอะไรในคลิป ยัง happy อ่ายัง happy ข้อมูลนะครับอันนี้ข้อมูลส่วนบุคคลสาธารณะคือทุกคนดูได้นะครับ อันที่สองไม่เป็นสาธารณะก็คือ คุณจะค้นหาไม่เจอยกเว้นจะส่งลิงก์ให้คนอื่นดูนะครับส่วนส่วนตัวเนี่ยคุณดูได้คนเดียวคุณส่งให้คนอื่นคนอื่นก็จะดูไม่ได้เพราะงั้นถ้าไม่อยากให้คนอื่นเห็นแต่อยากส่งให้เพื่อนดูได้ก็เลือกอันที่สองไม่เป็นสาธารณะแต่ถ้าเกิดคุณจะเป็น creator สอนให้ทุกคนดูได้ก็สาธารณะไปเลยนะครับนะแล้วก็อัปโหลด ใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าแต่ผมก็จะข้ามไปเลยเพราะว่าผมตัดต่อคลิปวิดีโอไงผมก็ปิ้งเสร็จแล้วมันจะช้านิดนึงนะครับด้วยความที่เราใส่เอฟเฟกต์ใส่อะไรเข้าไปเพิ่ม นะครับใส่เสียงเข้าไปเพิ่มมันก็จะอัปโหลดช้านิดนึงนะครับจริงๆการอัปโหลดเนี่ยผมแนะนำว่าให้เป็น Wi-Fi จะดีกว่านะครับจะได้ไม่กินอินเทอร์เน็ตของพี่ๆด้วยนะครับ อันนี้พอดี บ้านผมเน็ตแรงมันก็จะไวหน่อยนะครับ พอดำเนินการเสร็จปุ๊บมันจะประมวลผลอีกรอบหนึ่งนะฮะ อ่ะเมื่อกี้จะพิมพ์สอนพี่ๆกลายเป็นสอนพี่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้มันกำลังประมวลผลอยู่คือเราอัปโหลดเสร็จแล้วแต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์เขาเนี่ยกำลังประมวลผลอยู่อ่ะเรียบร้อยอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับเราไปดูวิดีโอที่เราอัปโหลดกันคุณสามารถกดแก้ไขได้ที่จุดสามจุดด้านหลังคลิปวิดีโอนะครับนะฮะบันทึกไปยัง playlist ก็ได้ playlist ก็คือ คลิปวิดีโอที่คุณดูบ่อยๆนะคุณก็อาจจะเข้าไปเก็บอย่างนั้นดูย้อนหลังเออ บันทึกไปดูภายหลังก็ได้ยังไม่ว่างดูตอนนี้อ่ะแก้ไข นะครับแก้ไข เมื่อกี้ผมจะพิมพ์สอนพี่ๆผมพิมพ์ผิดไปเป็นสอนพี่ไม่อ่ะผมกลับมาแก้นะครับแล้วก็บันทึก นะครับอ่ะเรียบร้อยเข้าไปดูกันว่าคลิปวิดีโอที่เราเราอัปโหลดไปเป็นยังไง เห็นไหมสีเปลี่ยนละเพราะผมใส่ฟิลเตอร์ไปนะครับ
นี่ครับนะฮะเราอยู่กับ ยังแฮปปี้ผมชอบชื่อมากยังแฮปปี้ก็คือ
อ่ามีเพลงแล้ว
อ่า
เห็นไหมพอมีเพลงก็ดูสดใสขึ้นเยอะเลยคุณอาจจะเอาไปทำอาหารหรือเอาไปถ่ายสัตว์เลี้ยงของคุณก็ได้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับไม่ว่าน้องๆจะเอาไปให้ คุณอาคุณป้าดูนะครับหรือว่าพี่ๆจะเป็นคนศึกษาเองยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับคลิปนี้แล้วกันสวัสดีครับ